เมื่อเกลียดก็ต้องทำให้หายเกลียด เมื่อกลัวก็ต้องทำให้หายกลัว เมื่อโลภก็ต้องทำให้หายโลภ เมื่อหลงก็ทำให้หายหลง แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ มันโกรธอยู่ มันหลงอยู่ ก็เริ่มจากขจัดความคิด พุทโธ พุทโธ พุทโธนี่แหละ ขจัดความคิดปรุงแต่งก่อน ให้มันคิดน้อยลง น้อยลง มีช่องว่างสำหรับผู้มาใหม่ นะ มีช่องว่างสำหรับผู้มาใหม่ นั่นคือธรรมะ เมื่อก่อนช่องว่างไม่มี ผู้เก่าที่มันอยู่นั้น มันมีแต่โลภโกรธหลง เต็มแออัดยัดเยียดอยู่ในหัวใจของเรา เมื่อเรามีสติ ความทุกข์ทั้งหลายมันก็คลี่คลายไปได้โดยง่ายดาย นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสตินะ พระพุทธเจ้าบอกสติเป็นทางสายเอก เป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์